สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีขาลในช่วงท้ายเดือนสิงหาคม ต่อเนื่องไปถึงต้นเดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 ซึ่งเป็นจังหวะเวลาที่โชคลาภและบุญเก่าเริ่มส่งพลังแรงแบบจับต้องได้ หลายท่านที่เคยท้อ เคยเหนื่อย หรือเคยเผชิญปัญหา จะเริ่มเห็นสัญญาณฟ้า เปิดเห็นทางออก เหมือนมีแสงนำทางจากเบื้องบน ก่อนไปรับชมและรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อรับพลังบุญเปิดโชค เปิดชับ และจงพิมพ์น้อมรับคำทำนายข้าพระเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ในช่วงเวลานี้บุญเก่าที่เคยทำทั้งการทำบุญกับวัดการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริง การให้ทานหรือแม้แต่ความกตัญญูต่อพ่อแม่ จะกลับมาส่งผลอย่างเด่นชัด โดยเฉพาะในเรื่องโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงดวงเล็กๆ น้อยๆ การซื้อสลากการลงทุนเล็กๆ ไปจนถึงโอกาสเงินก้อนใหญ่ที่อาจเข้ามาอย่างไม่คาดคิด บางคนเหมือนมีเทวดามาโปรยโชคใส่มือ ให้ได้รับข่าวดีแบบเกินความคาดหมาย ท้ายเดือนสิงหาคมนี้จังหวะโชคจะเริ่มคึกคัก เสมือนเป็นการสะสมพลังที่จะพุ่งแรงในช่วงต้นเดือนกันยา ผู้ที่เกิดปีขาลจะมีจังหวะพบเจอสิ่งดีๆ ทั้งจากบุญเก่าที่เคยอธิษฐานไว้ และแรงดลใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากเคยขอพรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ช่วงนี้เป็นเวลาที่คำอธิษฐานเริ่มผลิบาน บางคนอาจได้เจอเงินหล่นทับแบบฟ้า เปิด ได้โชคจากเลขที่เคยผูกพัน หรือได้รับของกำนันสิ่งของมีค่าโดยไม่ทันตั้งตัวแม้ดวงโชคลาภจะเปิด แต่สิ่งสำคัญคืออย่าลืมสานต่อบุญใหม่ บุญเก่า แม้ส่งผลแต่เมื่อเราต่อบุญอย่างต่อเนื่อง พลังแห่งโชคก็จะไหลมาไม่ขาดสาย การถวายสังฆทาน การปล่อยสัตว์การกราบไหว้พระประธานในวัดเก่าแก่ หรือแม้แต่การสวดมนต์อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร จะเป็นพลังเสริมที่ทำให้โชคลาภในช่วงนี้มั่นคงและยิ่งใหญ่กว่าเดิม ดังนั้นผู้ที่เกิดปีขาลในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ต่อเนื่องต้นเดือนกันยายน 68 นี้ อย่าประมาทในบุญเก่าที่กำลังผลักดัน เพราะนี่คือเวลาที่จักรวาลกำลังเปิดทางรับพลังโชคลาภเข้ามาในชีวิต ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านที่ฟังอยู่ตอนนี้ เปิดใจรับพรเปิดประตูบุญและตั้งมั่นในความดี เชื่อเถอะว่าไม่เกินสิ้นกันยายนนี้ จะมีเรื่องให้ได้ยิ้มได้ชื่นใจจากโชคลาภที่ฟ้าส่งมาให้แน่นอนค่ะ ในด้านการเงินบุญเก่าที่คุณเคยทำเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือญาติพี่น้อง การแบ่งปันให้กับผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือการทำบุญเกี่ยวกับการให้ทานด้านอาหาร สิ่งเหล่านี้กำลังกลับมาส่งผลทำให้เงินทองที่เคยติดขัดเริ่มคลี่คลายอย่างเป็นรูปธรรม เงินที่รอคอยหรือหนี้สินที่เคยกังวลอาจมีทางออกอย่างไม่คาดฝัน บางท่านอาจมีโชคจากการเสี่ยงดวง ได้เงินก้อนหรือได้รับลาภลอยโดยไม่ต้องเหนื่อยมากนัก เรียกได้ว่าเงินทองกำลังไหลเข้ามาจากหลายทาง ในด้านการงาน ฟ้าเปิดอย่างแท้จริง บุญเก่าที่เคยตั้งใจอธิษฐานเรื่องหน้าที่การงานกำลังทำงานแทนคุณอยู่หลายคนที่เกิดปีขาลจะได้รับโอกาสใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ หรือมีคนยื่นมือมาช่วยให้ก้าวหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ งานที่เคยชะงัก หรือติดขัดจะกลับมาขับเคลื่อนอย่างราบรื่น ผู้ใหญ่เจ้านายเห็นผลงาน และเริ่มเปิดโอกาสให้คุณได้แสดงศักยภาพ บางท่านอาจได้รับตำแหน่งใหม่ หรือได้งานเสริมที่ทำให้มีรายได้มากขึ้นอย่างไม่คาดคิด เมื่อการเงินและการงานเดินคู่ไปกับพลังบุญเก่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นเหมือนผู้เปิดประตูทำให้หนทางราบเรียบและกว้างใหญ่กว่าเดิม จึงอยากบอกชาวปีขาลว่าอย่าลืมรักษาความดีที่มีอยู่และสานต่อบุญในช่วงนี้ เพราะจะเป็นแรงเสริมที่ต่อยอดให้โชคลาภด้านการเงินและการงานของคุณเจริญยิ่งขึ้นไป ในด้านความรักบุญเก่าที่เคยทำร่วมกับคู่ครองหรือคนรัก ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานขอให้ได้พบคู่แท้ การทำบุญอุทิศร่วมกัน หรือแม้แต่ความตั้งใจที่มอบความจริงใจให้กับอีกฝ่ายกำลังส่งผลให้ความสัมพันธ์อบอุ่นและแน่นแฟ้นขึ้น คนมีคู่จะได้พูดคุยและปรับความเข้าใจ เหมือนมีแรงบุญมาคอยดึงให้กลับมามองตากันด้วยหัวใจ ส่วนคนโสด หากเคยบนบานหรืออธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องความรักที่ดีงามช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนใหม่ที่เข้ามา เพราะแรงบุญเก่าดลให้เจอกัน ราวกับเป็นคู่ที่เคยสร้างกรรมดีต่อกันในอดีต ในด้านสุขภาพ บุญเก่าที่เคยทำไว้ เช่น การปล่อยชีวิตสัตว์ การถวายยารักษาโรค หรือการอุทิศบุญให้กับผู้ป่วยกำลังทำให้ชาวปีขาล มีเกราะบุญคุ้มครอง โรคภัยที่เคยหนักจะค่อยๆบรรเทาปัญหาสุขภาพบางอย่างจะคลี่คลาย หรือพบหมอที่เก่งยื่นมือช่วยในจังหวะเหมาะสมสำหรับผู้ที่ร่างกายยังแข็งแรงบุญเก่าจะช่วยให้มีกำลังใจมีพลังงานสดใสไม่เจ็บป่วยง่ายที่สำคัญสุขภาพใจจะดีขึ้นมาก เพราะพลังบุญเก่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังช่วยหนุนให้จิตใจสงบ ดังนั้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงต้นกันยายนนี้ชาวปีขาลไม่เพียงแต่มีโชคลาภและการงานราบรื่นแต่ยังได้พบความรักที่มีความหมาย และสุขภาพกายใจที่แข็งแรงขึ้นด้วยบุญเก่าคือกุญแจสำคัญที่จะเปิดทางให้ทุกสิ่งลงตัวค่ะ ในช่วงท้ายเดือนสิงหาคมจนถึงต้นเดือนกันยายน 2568 นี้แม้ว่าโชคลาภบุญเก่า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะกำลังเปิดทางให้ชีวิตเจิดจรัสแต่ก็ยังมีบางสิ่งที่ควรระวังเอาไว้เพื่อให้ดวงชะตาของคุณสมบูรณ์และมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งแรกที่ควรระวังคือเรื่องการใช้จ่ายเงินแม้จะมีโชคลาภ มีเงินเข้ามาแบบฟ้าเปิดแต่หากใช้อย่างประมาทฟุ่มเฟือยหรือหลงไปกับสิ่งล่อใจอาจทำให้เงินที่ได้มาไหลออกไปโดยไม่เหลือเก็บพลังบุญเก่าช่วยเปิดทางเงินแต่หน้าที่ของคุณคือรู้จักจัดการเงินให้มั่นคง ด้านการงานต้องระวังความใจร้อนและการปะทะกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงาน ปีขาลเป็นคนมีไฟแรงเมื่อมีโอกาสเข้ามาอาจเผลอรีบตัดสินใจ โดยไม่ได้คิดรอบด้านควรใช้สติและความสุขุมในการตัดสินใจ หากมีการเซ็นสัญญา หรือทำข้อตกลงใหม่ๆควรอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนเพราะมีเกณฑ์เจอเรื่องเล็กๆที่กลายเป็นภาระใหญ่ได้ด้านความรักแม้บุญเก่าจะช่วยให้สัมพันธ์ดีขึ้น แต่สิ่งที่ต้องระวังคืออารมณ์ความหงุดหงิดและการสื่อสารผิดพลาดบางครั้งคำพูดเพียงเล็กน้อยอาจบั่นทอนความสัมพันธ์คนมีคู่ต้องใจเย็นคุยด้วยเหตุผลส่วนคนโสดควรระวังการเชื่อใจคนใหม่เร็วเกินไปเพราะอาจนำไปสู่ความผิดหวัง ด้านสุขภาพสิ่งที่ควรระวังคืออาการเจ็บป่วยที่เกิดจากความเครียดสะสม ผู้ที่เกิดปีขาลในช่วงนี้อาจทำงานหนักคิดมากหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันอ่อนลงเสี่ยงเป็นไข้ปวดศีรษะ หรืออาการเหนื่อยล้าเรื้อรัง จึงควรดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ ควรหาเวลาไปพักผ่อนทำบุญปล่อยวางสิ่งที่เกินควบคุมเพื่อให้พลังบุญเสริมสร้างสุขภาพที่มั่นคง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ชาวปีขาลควรใส่ใจ แม้ดวงโชคลาภจะมาแรงบุญเก่า จะหนุนแต่การใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบและมีสติ จะทำให้โชคดีนั้นยั่งยืน และไม่ถูกสิ่งเล็กน้อยมาทำให้ชีวิตสะดุดค่ะ การทำบุญเสริมดวงสิ่งแรกที่เหมาะสำหรับชาวปีขาลในช่วงนี้คือ การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างไม่ว่าจะเป็นการถวายเทียนไฟฟ้า หลอดไฟ หรือเติมน้ำมันตะเกียงในวัด สิ่งเหล่านี้จะช่วยเปิดทางชีวิตเหมือนประตูโชคลาภที่สว่างไสว และช่วยขจัดเคราะห์กรรมที่ทำให้ชีวิตมืดมน การ ปล่อยชีวิตสัตว์โดยเฉพาะปลาเต่า หรือนกถือเป็นบุญที่ตรงกับพลังของปีขาลในช่วงนี้ เพราะเสือเป็นสัญลักษณ์แห่งอิสรภาพและพลัง การปล่อยสัตว์จะช่วยปลดปล่อยพลังด้านลบออกไป และดึงดูดโชคลาภความสุข และการเริ่มต้นใหม่เข้ามาแทนที่ อีกหนึ่งบุญสำคัญ คือการถวายสังฆทานด้วยยารักษาโรค หรือของใช้เกี่ยวกับสุขภาพ เพราะช่วงนี้ดวงด้านสุขภาพอาจอ่อนไหว การทำบุญในเรื่องนี้จะช่วยเสริมกรอบบุญ คุ้มครองทั้งกายและใจ และทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น นอกจากนี้ควรสวดมนต์และเจริญภาวนา โดยเฉพาะบท พาหุงมหากา หรือการกราบพระเก้า วัดอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร จะช่วยเปิดทางบุญเก่าให้ส่งผลแรงยิ่งขึ้น และดึงดูดโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สำหรับการเสริมโชคด้วยเคล็ดลับง่ายๆ ผู้ที่เกิดปีขาลควรพกวัตถุมงคล หรือของเสริมบุญที่เกี่ยวกับพระเสาร์หรือพระพุธ เพราะดาวเหล่านี้มีอิทธิพลกับดวงการเงินและการงานในช่วงนี้ การบูชาด้วยดอกดาวเรือง ดอกกุหลาบสีเหลือง หรือผลไม้หวาน เช่น กล้วยและส้มจะช่วยดึงดูดพลังโชคเข้ามาอย่างมาก และที่สำคัญ เมื่อได้รับโชคลาภหรือความสำเร็จแล้ว อย่าลืมแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น เพราะการต่อบุญแบบนี้จะทำให้โชคดีไม่หยุดเพียงครั้งเดียว แต่จะต่อเนื่องเป็นพลังบุญใหญ่ที่นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้ ขอยกคำอวยพรจากใจส่งถึงผู้ที่เกิดปีขาลทุกท่านในช่วงท้ายเดือนสิงหาคม และต้นเดือนกันยายน 2568 นี้นะคะ ขอให้บุญเก่าที่ทุกท่านเคยสร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์การทำทาน การกตัญญูต่อบิดามารดา หรือการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก จงส่งผลกลับมาหาท่านอย่างเต็มกำลังในเวลานี้ ให้โชคลาภเงินทองไหลมาไม่ขาดมือ การงานก้าวหน้าราบรื่น มีผู้ใหญ่เมตตาหนุนส่งให้ความรักสดใสอบอุ่น และให้สุขภาพทั้งกายและใจแข็งแรง ปราศจากโรคภัยใดๆ ขอให้ทุกก้าวเดินของท่านเต็มไปด้วยพลังแห่งบุญ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็มีแต่ความสำเร็จสมปรารถนา ดั่งคำอธิษฐานที่เคยตั้งไว้ให้บังเกิดผลในเร็ววัน และหากมีใครคิดร้ายขอให้แพ้ภัยตัวเองไม่สามารถมาทำร้าย หรือบั่นทอนโชคลาภของท่านได้ สุดท้ายนี้หากคลิปนี้ตรงใจ และเป็นกำลังใจให้กัลยาณมิตรทุกท่าน อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ ที่จะพาทุกท่านก้าวเข้าสู่พลังบุญ และโชคลาภอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาค่ะ